เดี๋ยวนี้ไม่ว่าเราจะหันไปทางไหน ก็ได้ยินแต่เรื่อง AI ใช่ไหมครับ AI จะมาเขียนบทความแทนเรา AI จะมาวาดรูปแทนเรา AI จะมาวิเคราะห์ข้อมูลที่ซับซ้อนแทนเรา หลายคนก็เริ่มกังวลว่า แล้วสุดท้ายจะมีอะไรเหลือให้เราทำบ้าง งานของเราจะโดนแย่งไปไหม แต่วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกครับ มันมีอยู่ทักษะหนึ่งที่เป็นเหมือนเกราะป้องกันชั้นดี เป็นสุดยอดทักษะที่ AI เก่งแค่ไหน ก็ยังเลียนแบบหัวใจของมันไม่ได้ ทักษะที่ว่านั้นคือ ทักษะการเจรจาต่อรองครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เพราะช่วงท้ายผมมีสรุปสิ่งที่ต้องทำที่นำไปปรับใช้ได้ง่ายๆทันที 4 ข้อ ที่จะเปลี่ยนให้คุณกลายเป็นนักเจรจาที่เฉียบคมขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ หลายคนพอได้ยินคำว่าเจรจาต่อรอง อาจจะนึกถึงภาพนักธุรกิจใส่สูทนั่งคุยกันในห้องประชุมเรื่องผลประโยชน์พันล้าน หรือไม่ก็นึกถึงการต่อราคาสินค้าตามตลาดนัด แต่ความจริงแล้ว เราทุกคนใช้ทักษะการเจรจาอยู่แทบจะตลอดเวลาในชีวิตประจำวัน คุยกับหัวหน้าเพื่อขอขึ้นเงินเดือน นั่นก็คือการเจรจา คุยกับแฟนว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดี นั่นก็คือการเจรจา ตกลงกับลูกว่าจะให้เล่นเกมได้กี่ชั่วโมง นั่นก็คือการเจรจา แม้กระทั่งการคุยกับเพื่อนว่าจะกินอะไรเป็นมื้อเย็นนี้ดี มันก็มีการเจรจาเล็กๆซ่อนอยู่ แล้วทำไมผมถึงกล้าพูดว่า AI ทำสิ่งนี้แทนเราไม่ได้ เพราะ AI ถูกสร้างขึ้นมาบนพื้นฐานของข้อมูล ตรรกะ และความน่าจะเป็น มันคำนวณได้ว่าข้อเสนอไหนให้ผลตอบแทนทางคณิตศาสตร์สูงสุด แต่มันไม่มีวันเข้าใจความรู้สึกที่ซ่อนอยู่หลังแววตาของคู่สนทนา มันอ่านภาษากายที่ไม่ได้พูดออกมาไม่ได้ และที่สำคัญที่สุด มันสร้างความไว้วางใจที่แท้จริงไม่ได้ นี่คือจุดแข็งที่สุดของเราในฐานะมนุษย์ครับ
วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับโลกของการเจรจาในมุมที่ลึกกว่าเดิม ผ่านมุมมองของชายที่ชื่อ Chris Voss เขาไม่ใช่นักธุรกิจ แต่เป็นอดีตหัวหน้าหน่วยเจรจาต่อรองตัวประกันระหว่างประเทศของ FBI ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ งานของวอสไม่ใช่การต่อรองเพื่อลดราคาสินค้า แต่เป็นการต่อรองกับผู้ก่อการร้ายที่พร้อมจะจบชีวิตคนบริสุทธิ์ได้ทุกเมื่อ เงินไม่ใช่เป้าหมายหลัก แต่ความชั่วร้ายคือเดิมพันสูงสุด คำพูดทุกคำของเขามีความหมาย เพราะมันอาจหมายถึงความเป็นความตายของใครบางคน สิ่งที่วอสค้นพบจากการทำงานเสี่ยงตายมาตลอด 24 ปี และเขียนเล่าไว้ในหนังสือของเขา Never Split the Difference มันคือความจริงด้านมืดหรือ Dark Side ของการเจรจาที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ นั่นคือ การตัดสินใจของมนุษย์ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเหตุผล แต่ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ เรามักจะคิดว่าถ้าเรามีเหตุผลที่ดีกว่า มีข้อมูลที่แน่นกว่า เราจะชนะการเจรจาเสมอ แต่วอสบอกว่านั่นคือความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ เขาบอกว่ากุญแจสำคัญที่สุดคือสิ่งที่เขาเรียกว่า tactical empathy หรือความเข้าอกเข้าใจเชิงกลยุทธ์ มันไม่ใช่การเห็นด้วยกับอีกฝ่ายนะครับ ไม่ใช่การยอมทำตาม แต่เป็นการพยายามทำความเข้าใจให้ถึงแก่นว่าทำไม เขาถึงรู้สึกแบบนั้น อะไรคือสิ่งที่ขับเคลื่อนเขาอยู่เบื้องหลัง เมื่อเราเข้าใจโลกของเขาจากมุมมองของเขาได้ เราจะเริ่มมองเห็นหนทางที่จะมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของเขา เรื่องนี้มันสอดคล้องกับงานวิจัยระดับตำนานของแดเนียล โกลแมนที่เผยแพร่แนวคิดเรื่องความฉลาดทางอารมณ์หรือ EQ Emotional Intelligence ตั้งแต่ปีคศ 1995 โกลแมนชี้ให้เห็นว่า ความสำเร็จในชีวิตและหน้าที่การงานของคนเรานั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ IQ หรือความฉลาดทางสติปัญญาเพียงอย่างเดียว แต่ EQ ซึ่งประกอบด้วยการตระหนักรู้ในอารมณ์ตนเอง การควบคุมอารมณ์ การมีแรงจูงใจ การเข้าใจอารมณ์ผู้อื่น หรือ Empathy และทักษะทางสังคม ต่างหากที่เป็นตัวตัดสินที่สำคัญกว่า AI อาจจะมี IQ เป็นเลิศครับ แต่มันมี EQ เป็นศูนย์ มันไม่รู้สึกกลัว ไม่รู้สึกดีใจ ไม่รู้สึกกดดัน และมันก็ไม่สามารถรับรู้ถึงความกลัว ความดีใจ หรือความกดดันของมนุษย์ที่นั่งอยู่ตรงข้ามมันได้จริง ๆ แล้วเราจะเอาแนวคิดสุดยอดพวกนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไง ผมจะสรุปเทคนิคง่ายๆ แต่ทรงพลังจาก Chris Voss มาให้ลองเอาไปใช้กันนะครับ
เทคนิคแรก กระจกสะท้อน หรือ mirroring นี่เป็นเทคนิคที่ง่ายที่สุดในโลก แต่ผลลัพธ์ของมันน่าทึ่งมากครับ มันคือการพูดทวนคำพูด 3-5 คำสุดท้ายของอีกฝ่าย ด้วยน้ำเสียงที่แสดงความสงสัยใคร่รู้เล็กน้อย สมมติหัวหน้าคุณพูดว่า ช่วงนี้งานมันเยอะมากจริง ๆ จนผมไม่มีเวลาจะทำอย่างอื่นเลย แทนที่คุณจะสวนไปว่า งานผมก็เยอะเหมือนกันครับ ลองใช้เทคนิค mirroring ดู คุณแค่พูดกลับไปช้าๆว่า ไม่มีเวลาจะทำอย่างอื่นเลยเหรอครับ แค่นี้แหละครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ หัวหน้าของคุณจะรู้สึกว่าคุณกำลังฟังเขาอยู่จริง ๆ และโดยธรรมชาติของมนุษย์ เขาจะเริ่มอธิบายขยายความสิ่งที่เขารู้สึกออกมามากขึ้น ใช่สิ ก็โปรเจกต์ A มันติดปัญหานิดหน่อย แล้วลูกค้าก็เร่งมา คุณจะเริ่มได้ข้อมูลเชิงลึกที่ซ่อนอยู่ ซึ่งเป็นข้อมูลทางอารมณ์ที่คุณไม่เคยได้รู้มาก่อน ผมเองก็เคยลองใช้เทคนิคนี้เวลาคุยกับเพื่อนที่กำลังหัวเสียอยู่ เพื่อนบ่นว่า กูเบื่อว่ะทำอะไรก็ไม่ถูกใจไปหมด ผมก็แค่ทวนไปว่า ไม่ถูกใจไปหมด เท่านั้นแหละครับ เขาพรั่งพรูทุกอย่างออกมาหมดเลย จากเรื่องงานลามไปเรื่องส่วนตัว มันทำให้ผมเข้าใจปัญหาของเขาจริง ๆ และทำให้เขารู้สึกดีขึ้นที่ได้ระบายออกมา มันสร้างสัมพันธ์ได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อเลย เทคนิคที่ 2 การติดป้ายอารมณ์ หรือ labeling เทคนิคนี้คือการก้าวไปอีกขั้นจากการฟัง คือการลองเดาอารมณ์ที่อีกฝ่ายกำลังรู้สึกอยู่ แล้วพูดมันออกมาอย่างนุ่มนวล โดยใช้คำขึ้นต้นว่า ดูเหมือนว่า หรือฟังดูเหมือนว่า ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณกำลังต่อรองเรื่องงานกับลูกค้า แล้วลูกค้านิ่งเงียบไปหลังจากคุณเสนอราคา แทนที่จะถามว่า มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ ซึ่งอาจจะดูกดดันเกินไป ลองใช้ labeling ดูครับ ดูเหมือนว่าคุณจะยังกังวลเรื่องตัวเลขที่ผมเสนอไปอยู่นะครับ การทำแบบนี้มันเหมือนการส่องไฟฉายเข้าไปในห้องมืดแห่งอารมณ์ของเขาครับ มันทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย คนนี้เข้าใจเรานี่หว่า มันจะช่วยลดกำแพงการป้องกันตัวของเขาลงทันที ถ้าคุณเดาถูก เขาจะพยักหน้าแล้วอธิบายต่อ แต่ถ้าคุณเดาผิด เขาก็จะรีบแก้ให้คุณเอง เช่น อ๋อ เปล่าๆครับ ไม่ใช่เรื่องราคา แต่ผมกังวลเรื่องระยะเวลามากกว่า สุดท้ายคุณก็ได้ข้อมูลที่แท้จริงอยู่ดี AI ทำแบบนี้ไม่ได้ครับ AI ไม่สามารถมองหน้าคุณแล้วพูดว่า ดูเหมือนวันนี้คุณจะเหนื่อยๆนะ ด้วยความรู้สึกจริง ๆ ได้ เทคนิคที่ 3 สร้างคำถาม calibrated questions นี่คือการเปลี่ยนเกมจากการต่อสู้ให้กลายเป็นการร่วมมือครับ โดยการใช้คำถามปลายเปิดที่ขึ้นต้นด้วย อย่างไร หรืออะไร คำถามเหล่านี้จะบีบให้อีกฝ่ายต้องหยุดคิด และช่วยคุณหาทางออก สมมติคุณอยากขอขึ้นเงินเดือน แต่หัวหน้าบอกว่า ตอนนี้บริษัทยังไม่มีงบให้ ถ้าคุณถามว่า แล้วผมจะได้ขึ้นเงินเดือนไหมครับคำตอบก็มีแค่ ใช่ หรือไม่ใช่ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะจบที่ไม่ใช่ ลองเปลี่ยนเป็น calibrated question ดูครับ แล้วผมจะต้องทำอย่างไร ถึงจะอยู่ในจุดที่เหมาะสมกับการพิจารณาขึ้นเงินเดือนในรอบต่อไปได้ครับ หรือมีอะไรบ้างที่ผมสามารถช่วยให้ทีมไปถึงเป้าหมายได้มากขึ้น เพื่อพิสูจน์ว่าผมเหมาะสมกับค่าตอบแทนที่สูงขึ้นครับ เห็นความแตกต่างไหมครับคำถามพวกนี้มันไม่ได้เรียกร้อง แต่มันเชิญชวนให้อีกฝ่าย เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาของคุณ มันเปลี่ยนจากคุณกับผม กลายเป็นเราที่จะหาทางออกร่วมกัน AI สามารถสร้างคำถามตามรูปแบบได้ แต่มันไม่สามารถคิดค้น calibrated question ที่เหมาะสมกับสถานการณ์เฉพาะหน้า และอารมณ์ของคู่สนทนาในขณะนั้นได้ สุดท้ายนี้สิ่งที่ผมอยากจะย้ำก็คือ ในโลกที่เทคโนโลยีกำลังพัฒนาไปอย่างไม่หยุดยั้ง อย่ามัวแต่ไปวิ่งตามเรียนรู้ทักษะที่วันหนึ่ง AI ก็ทำแทนเราได้หมด แต่จงหันกลับมาลงทุนกับทักษะที่ทำให้เราเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง การเจรจาต่อรองไม่ใช่แค่เรื่องของเงินทองหรือผลประโยชน์ครับ มันคือศิลปะของการทำความเข้าใจผู้อื่น การสร้างความสัมพันธ์ และการหาทางออกที่ทุกฝ่ายรู้สึกว่าเป็นผู้ชนะ มันคือทักษะที่จะติดตัวคุณไปตลอดชีวิต ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ตาม มันคือความสามารถที่ AI ไม่มีวันมาแย่งไปจากคุณได้ เอาละครับ ถึงช่วงที่สัญญาไว้แล้ว สรุป 4 ข้อง่ายๆ ที่คุณนำไปฝึกฝน เพื่ออัปเกรดทักษะการเจรจาได้ตั้งแต่วันนี้เลยครับ
สรุป 4 ขั้นตอนสู่สุดยอดนักเจรจาในยุค AI 1. เปลี่ยนเป้าหมาย หยุดคิดว่าจะเอาชนะ แต่ให้คิดว่าจะทำความเข้าใจอีกฝ่ายให้ได้มากที่สุดก่อน เป้าหมายแรกของคุณคือการรวบรวมข้อมูล โดยเฉพาะข้อมูลทางอารมณ์ 2. ฝึกเป็นกระจก ในบทสนทนาครั้งต่อไปลองใช้เทคนิคกระจกสะท้อนหรือ mirroring ง่ายๆ แค่พูดทวน 3-5 คำสุดท้ายของคู่สนทนา แล้วสังเกตดูว่าเกิดอะไรขึ้น 3. ลองติดป้ายอารมณ์ ลองสังเกตอารมณ์ของคนรอบข้างแล้วลองพูดออกมาเบาๆว่า ดูเหมือนว่าวันนี้จะเหนื่อยๆนะ หรือฟังดูเหมือนจะดีใจกับเรื่องนั้นมากเลยนะ ฝึกการอ่านและยอมรับอารมณ์ของคนอื่น 4. เปลี่ยนคำถาม เมื่อเจอทางตันคือความขัดแย้งลองเปลี่ยนจากคำถามที่ต้องการคำตอบแค่ใช่หรือไม่ใช่ ไปเป็นคำถามที่ขึ้นต้นด้วย เราจะอย่างไร หรือมีอะไรที่เราจะทำได้บ้าง เพื่อชวนอีกฝ่ายมาช่วยกันคิด เริ่มจากบทสนทนาเล็กๆ ในแต่ละวันก่อนก็ได้ครับ ไม่ต้องรอดีลใหญ่ ๆ การฝึกฝนทักษะเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่ใครๆ ก็อยากคุยด้วย อยากทำงานด้วย และอยากช่วยเหลือ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์เนื้อหาแบบนี้ต่อไปนะครับ กดแชร์ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ต้องการแรงบันดาลใจนะครับ เพราะผมเชื่อว่าเราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกันครับ คอมเมนต์ใต้คลิปว่าคุณมีเคล็ดลับดีๆ อะไรที่อยากจะแชร์แบ่งปันบ้าง ผมอยากอ่านความคิดเห็นของทุกคนครับ เพราะว่าทุกคอมเมนต์เนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจให้ผมเช่นเดียวกัน และที่สำคัญที่สุดนะครับ กด Subscribe ช่องของเราไว้เลยนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ ที่จะช่วยให้คุณเก่งขึ้นทุกวัน และพัฒนาตัวเองไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ในทุกๆด้าน แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ